วันนี้แตงกวาก็จะมาแนะนำครีมกันแดด เป็นครีมกันแดดตัวใหม่ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ และเป็นครีมกันแดดที่ไม่ใช่ครีมกันแดด ตัวนี้นะคะเขาช่วยกันฝุ่น PM 2.5 อีกด้วยค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ C9 Matt Lock BB Sunscreen SPF 50 PA+++
โดยครีมกันแดดตัวนี้นะคะ จะเป็นครีมกันแดด BB ผสมรองพื้น เนื้อบางเบา ซึมซับเร็วไม่เป็นคราบ และยังกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วยค่ะ มีสารสกัดจากใบปอสา โดยเนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นสีเนื้อแล้วก็มีความเนียนแล้วก็ละเอียดมากๆ เข้ากับทุกสีผิว หลังจากที่ได้ลองสัมผัสเนื้อครีมของเขานะคะ เนื้อครีมมีความเกลี่ยง่ายมากๆ และไม่วอกไม่เทาเลยค่ะ
คือเป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นแล้วแบบหน้าเนียนมากนะคะ แล้วก็เนื้อครีมของเขาเป็นเนื้อครีมที่ซึมซาบไวแล้วก็นุ่มเด้งมากๆนะคะ ทาง่ายมากๆ ข้างที่ทาแล้วแล้วก็ข้างที่ไม่ได้ทานะคะ มีความเปลี่ยนแปลงมากๆเลยค่ะ
แถมตัวนี้นะคะ ยังผสมผสานนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 ปกป้องผิวจากมลภาวะทางอากาศ
คือลองใช้แล้วชอบมากๆนะคะ ราคาเพียง 390 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆค่ะ เนื้อครีมเกลี่ยง่าย แล้วก็มีความเนียนมากซึมซาบไว อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ